เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาทำฟาร์มชิวๆเอาชีวิตรอดไปวันๆกับเกม Pumpkin Panic มันเป็นเกมที่เราจะเอาตัวรอดเอาฟาร์มชิวๆนะครับ ผมมีอะไรสารภาพด้วย ปกติคุณเห็นนี่ไหมครับ ปกตินี่มันจะล็อกนะฮะ ผมเล่นอันนี้ normal ผมเล่นไปแล้ว ซึ่ง ผมลืมแคสหน้าจอ ผมลืมตั้งหน้าจอเกม ซึ่งทำให้ผมต้องมาเล่นใหม่ ผมเล่นไปนานมาก เราไปเริ่มกันดีกว่า เอ้ยนายเมื่อนอนอยู่ทำไมอ่ะ ลุกไปฟาร์มได้แล้ว ก็ <coughs> ไม่ไปเสียเวลาเปล่าๆเลยไปทำฟาร์มกันเถอะ เอาเพชรดานนี้ไปฟาร์มซะ เก็บด้วยเชลล็อกคุณอยู่ ภาพเดิมฮะ ภาพเดิมๆ โอเค เฮ้ย เราต้องกลับมาเล่นใหม่อีกแล้ว ตายไปครั้งที่แล้วตายเอา4 รอบ 5 รอบได้ กว่าจะผ่าน โอเค น้ำตักน้ำ ฟาร์มกันยาวๆครับเกมชิวๆ มาแล้วครับ นี่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเคาะทำไมนะ เคาะไปผมก็ไม่เปิดหรอก หรือเปล่า เฮียไปแล้ว เอาไปฟาร์มมันต่อ ผลผลิตที่งอกงามอันแสนเติบโต เราจะฟาร์มมันไปขาย เพื่อเอาเงินไปเติบโตธุรกิจใหม่ แล้วเงินเราก็จะหมด ไม่มีเงินซื้อเมล็ดพันธุ์ โอเคเราได้เมล็ดพันธุ์มาแล้ว วัชพืชอันแสนสวยงาม น้ำผมแทบหมด เฮ้ย ตาดาวอ่ะ โตนะครับโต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 ไวๆนะ เฮ้ยเหรียญ เอาเราไปขายฮะ ได้เงินเยอะดีของชอบเลย ไอ้เงินเนี่ย ผู้ใจดีครับ เฮ้ยนั่นเหรียญวะไม่ใช่โอ้โห มันเป็นแค่หิน เสียงของความบรรลัยมาแล้วครับ เอ้ย เก็บเก็บ โอ้ยผลผลิต งอกงามเจริญเติบโต ไปครับ ซิงอัสซอง ไม่ต้องห่วงผมตายเพราะไอ้ตัวนี้มาเยอะแล้ว ผมหามันไม่เจอสักที มันจุกเก่งมากครับ เกมง่ายๆครับฟาร์มไปฟาร์มไป หากิ่งไม้ครับเอาไปขาย ปึ๊บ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  โอเค ไปครับเก็บเก็บ ต้นทุนชั้นดีแล้วฮะ เก็บขายพวกเนี้ย ของดีเลย หมา ผมไม่แน่ใจว่ามีหมาหรือเปล่า ผมไม่เคยเห็น เฮ้ย เสียงอยู่แถวนี้ วิ่งครับ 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 เฮ้ยติด โอ้ยเราได้ของเยอะเลยนะเนี่ย เอาไป ปลูกต้นไม้ต่อดีกว่า โอ้ดีจริงๆมาแล้วมาแล้ว วิ่งหาเลยครับ รับไปซะ ไม่พวกนายไม่ให้กันเองอะไม่ต้องให้เราให้ตลอดเลย พวกนายไม่นัดวันเวลาให้มันตรงกันล่ะครับ โอ้ย กำลังคิดถึงควางน้อยเลย อันนี้มาได้ไงเนี่ย มันไม่ใช่ควางน้อยของข้าที่เคยรู้จัก ควางน้อย ตัวบรรลัย ตัว ไม่มีเพื่อนต้องการเพื่อน ผมไม่เข้าใจทำไมมันต้องการเพื่อนขนาดนั้นหรือไง ตัวบรรลัยมันมาแล้ว คือเลยแหละไอตัวบรรลัย โอ้ยผลผลิตงอกงามครับ ว้าว ข้ามขั้นเลยครับเราจะข้ามขั้นไปเลย ไปครับเราฟาร์มกันต่อดีกว่า ควางน้อยควางน้อยของข้า นี่ไงควางน้อย ขยันเดินตามครับ โอ้ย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  โอ้ยไม่ได้แดกพี่หรอก โอ้ยโอ้ย หมด อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ไม่ต้องเข้าใกล้ครับ โควิดครับดูเป็นโควิด เอ้ยใครเคาะประตูวะ มาคุยกันหน่อยดิ อันนี้ใครครับเนี่ย ตาแดงก่ำ ตาแดงก่ำเลยครับ ควางน้อยของข้า อย่าตามข้ามาเลย ผลผลิตเฮ้ย เจ้าอย่าเดินมาสิ งั้นข้าจะผัดเผ็ดเจ้าเลยนะ บูทไม้หน่อยครับบูทไม้หน่อยไม่ได้ยินเลย Thank you thank you โอ้ย นึกว่าควางบินมาซะแล้ว ควางอยู่ไหนไหนควางวะ ควางข้าอยู่ไหนควางน้อยของข้า ผมมาให้ข้าเห็นสักนิดก็ยังดี ควางแป๊บครับ ควาง เอาอยู่ไหนนะควาง ข้าคิดถึงเจ้าเจ้าอยู่ไหน ได้โปรดออกมาให้ข้าเห็นที่ อยู่ไหนวะ ควางอยู่แถวนี้มาวะ เฮ้ยต้นไม้บัง ควางอยู่แถวนี้ไหม ไอ้ควางหายไปไหนวะ ควางของข้า ควางนี่ไงควางสวย ข้าไม่คิดถึงเจ้าแล้ว เอาพอแค่นี้ดีกว่า ตะเกียงจะหมดแล้ว ดับก่อนดับก่อน ไปนั่นไงควาง เรียนนะควาง โอเค ในเวลาฟาร์มอย่างจริงจังครับ ไม่ต้องมากังวลเรื่องควางแล้ว ขอปืนสักกระบอกได้ไหม ไม่เจ้าต้องดักทำร้ายข้าตลอดด้วย แต่เป็นเพื่อนกันมานานนะ ย่องมาย่องมาค่อยๆย่องค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง เดี๋ยวไม่เนียนเดี๋ยวไม่เนียน เดี๋ยวเราซื้ออุปกรณ์แล้ว มอเตอร์ อุ้ย ไม่ได้แดกพี่ล็อก ไปยัง อุ้ย อันนี้แม่งเหลี่ยม แม่งเหลี่ยมโหดทุกคน โอ้ยเกือบไปแล้ว เหลี่ยมโหดจัด ปลาอีกตัวเนี่ยเหลี่ยมโหดเนี่ยเหลี่ยมโหดทั้งคู่เลย มาซ่อมกันดีกว่า กินไปก่อนนะควาง ควางน้อย เดี๋ยวเพิ่งหันมาควางน้อย โอเคสวยไปแล้ว ทำดีมากควางน้อย โอ้ยกวางกวาง ตอบ อุ้ย ไปก็ดีกว่า กวางมันดักกวางมันดัก ฟาร์มชิวๆดีกว่า อย่าเพิ่งรีบเลยครับ รีบไปไม่ดีหรอก โอ้ย กวางเอ้ย กวางจริงๆ เออสวย กินไปก่อนนะเพื่อน อย่าเพิ่งหันมาเลย เร็วครับ เร็วครับ เร็วครับเร็วครับ วางเพื่อนวาง เออ ท้องนายใหญ่อะอย่าเพิ่ง ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ โอ้ย easy easy bro เอาละเราก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับโหมด normal ครั้งหน้า เราอาจจะมาเล่นโหมด ฝันร้ายไม่รู้ว่าผมจะรอดไปได้หรือไม่ แต่ ก็ต้องรอด โอเคครับงั้นครั้งหน้า จะเป็นคลิปอะไรก็โปรดติดตามรอ ไม่ต้องรอหรอก โอเคเจอกันบ๊ายบาย